ไฟลุกเลย ไม่ใช่ว่าเห็นควันน่ะ ลุกขึ้นยืนปุ๊บเนี่ย พอลุกขึ้นยืนปุ๊บเนี่ย พอมองไปเนี่ยไฟลุกท่วมแล้ว
โอ้โห นี่
นี่มันต่อไว้มั่วซั่วโพด
เป็นอะไรอะพี่
สายไฟรั่ว
ไฟลุกเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ลุกเลยเมื่อกี้
แม่ ดีนะวิ่งมาดับทัน
ใบไม้มันร่วงหรือว่า
เครื่องมันร้อนด้วยไหมน่ะ
ใบไม้มันร่วงอยู่เต็ม
ถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้วิ่งกันมา ไฟลุก
บางทีมันหลวมก็ร้อนเด้อเสี่ย มันหลวมเหมือนมัน spark ได้คือกันเด้อ ถ้ามันไม่แน่นน่ะ
หาสายก่อนเด้อ
เอาน้ำสาดเลยนี่เมื่อกี้
งั้นเรามันไหม้เส้นนี้แล้ว
แต่มันดับง่ายเจมอยู่ตรงนี้ มันไม่เหมือนไปอยู่ตรง
ทีเดียวดับเลยนะ
มันไม่อยู่ตรงเครื่อง
ไฟลุกเยอะแล้วนะ
ดีนะน้านบเห็นเนาะเมื่อกี้เนาะ
พี่นบเห็นเมื่อกี้ไฟลุก
ถ้าพวกเรานั่งกินข้าวกันแล้ว
เออ
เราก็ไม่เห็นนะ
นั่งคุยกันแบบยังไม่ลุกเลยเนาะ
แต่ว่าผม เอ้า ผมจะเงยดู เอ้า ทำไมควัน ไม่เห็นมีใครไปเร่งมัน ทำไมควันมันแรงวะ
เออ
ไม่เส้น
เปลี่ยนแดง เปลี่ยนแดงไปเข้า
นั่งกินข้าวกันอยู่พอดี ดีนะน้านบอิ่มก่อน น้านบมองมา เห็นไฟลุก พอดีวิ่งกันมาเลย ทั้งกระติกน้ำอะไร หนุนนั่งกินข้าวอยู่ฝั่งนู้น
ก็ใหม่
เป็นแบบนี้นี่
รั่วครับ สายรั่ว
อ๋อ อันตรายนะนี่ อยู่ไกลแมคโครไม่ได้
ทั่วไหนจะมันต่ออะไร
เดี๋ยวตัดออกเป็นสายเลย
เนี่ยดูนะ ก็ทู่เส้นเนี่ย
ทีนี้มันก็ไม่ได้มีอะไร
สั่นเลยเนาะ น้ายามวิ่งมา
วิ่งหิ้วน้ำมาเนาะ ครึ่งถังคั่วมันนู่น
ไม่ที่เรียก
วิ่งเอาถังน้ำหิ้ววิ่งมาเนี่ย
ผมมาถึงนี่ผม
เห็นไฟลุกแล้วเนาะ ไฟลุกบุบบุบขึ้น
ว่ามันไหม้เครื่องไหม้อะไรนะไปงั้นน่ะ
ไฟแช่น่ะนะ ที่ไม่ได้ใช่ แต่
เอาไปหัวเก๋งไปไง ยุ่งเลยเนี่ย เดียนแค่นี้
โอ้
เขาไล่กันเด้อ
เห็นไฟลุกมองนู่น ควันพุ่งมา
แม่วิ่งก็ทำท่านมาหยามวิ่งเบาหวานขึ้นเลยน่ะ
กูหิ้วน้ำมาด้วยครึ่งถังโดนนักระวังวิ่งรีบวิ่งมารีบตาม
เบาหวานขึ้นเลย
เดี๋ยวให้พี่เก่ง
เหลืออยู่ครึ่งถังก็วิ่ง
ให้พี่เก่งถือกระติกน้ำกินมาเลย
ผมจะคิดเอาอันไหน
บอกให้ไอ้เก่ง
เอานี่เรามัน
มันทำอะไรไม่ถูก มันวิ่ง วิ่งมาก่อนไงจะถึง
ไอ้ทางนี้ก็ไม่ได้ ไอ้ทางนู้นเลยมองทางนู้น เจ๊ดาวเอานี่ให้ก่อน
วิ่งมาก่อนยังไงจะถึงรถ
เลยเนี่ย สายไฟอะไรเนี่ย
บอกเก่งมึงก็น่ามาเยอะๆ ตามมาวะ
ดีว่ามันไม่ลามไปในหัวเก๋งอะ
เห็นแล้วนี่ โอ้ ไหน
สายไฟรู้ สายอะไรไหม้เลย
สายเครื่องเสียง
สายเครื่องเสียง
เออ สายเครื่องเสียง
อ่ะ สายเครื่องเสียงเลยน่ะ
เออ ใช่ สายเครื่องเสียง
ต่อไว้ตั้งตอนไหน มันต่อเข้าไปมั่วโพด
มันต่อไว้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเส้นน้อย
มันต่อเข้าไปมั่วโพด
ออกมาแล้ว
ใช่
เออ ออกมาแล้ว
แล้วไม่ได้ถอด
โอ้ นี่
ใช่
เนี่ย รอยไหม้หมด
มันต่ออะไร ต่ออะไร มันเข้าไปมั่วโพด
ต่อไฟ
เนี่ยทุกเส้นเลยน่ะ
อ๋อมันไหม้ทุกเส้นเลยนี่ หรือยังไง
สีแดงนี่ก็ไหม้
อืม
อ๋ออะไรมาตัดสีแดงออก
ไอ้กิ๊ดเอ๊ะนั่นน่ะรถเก๋ง
เนี่ย
ตัดเอาทิ้งเลย
มาไกลๆมาตัดเนี่ยออก
อุทาหรณ์เลยนะนี่
เนี่ยดูเถอะเก่ง
จำไม่ได้แบบเนี้ยสายเครื่องเสียง
เนาะเนี่ย
โอ้ยติดเครื่องเสียงไม่ติดหรอกให้นี่
โอ้โห
ไอ้ติดอยู่แต่ว่า
ไหนพี่เก่งชูสิโอ้โหนี่
นี่มันต่อไว้มัวซัวพูด
ทุกเส้นเลยตัดออก
โอ้ยระยำหนาอยู่ในปอกขายได้เลยเนี่ย พวกทัดเนาะไปโดนกัน
ทีนี้อยู่บน
หมดเลยเนี่ยวิ่งขึ้นมานี่
น้ายามเห็นมันลุกอยู่ใช่ไหม
เห็นน้ำมาสาดเนาะไฟมันยังลุกอยู่เลยลุกตรง
ตอนว่าใหม่ๆกับมองมากับทั้งควันทั้งไฟเลยเหรอลูก
สูงเนี่ยไฟลุกขึ้น
อืม
ตรงนี้หน้าน้ำสาดไปฉาแรก ยังไม่ทันฉาที่สอง
เสียวเนาะถ้า
ใหม่ก็ใหม่เออห้อยใหม่พวกใบใหม่พวกไม้คุณรุ่นลูกลัง
คู่ใหญ่มันไปได้ชาติ
ถ้าเห็นไม่ทันเนาะ
ไล่จากที่เดิมเนี่ยไป
เก่งมึงรีบเอาน้ำวิ่งตามกูมายิ่งเดียวว่าน้ำมีอยู่ครึ่งกระแป๋งเนาะขาถังไว้
ที่เรียกว่าที่แบกถังมาเลยเนี่ย
พวกรีบเอาน้ำวิ่งตามกูมายิ่งกว่า
แบกถัง
ได้สาดป่ะน่ะเอามากระติกน้ำอ๋อ
สาดซ้ำอีกเบิด
เออน้ำเย็นพอดี
เดี๋ยวเอาไปไว้กัน
อะไรมีอ่ะเดินไปบ้านนะใช้
อันนี้ต้องไปซื้ออะไรมาเปลี่ยน ซื้อสายไฟมาเปลี่ยน
สายไฟมันคนกันถูกกัน
สายไฟมันลัดวงจรนี่
สายไฟมันขาด
สายไฟมันขาด
ขาดแล้วมันช็อตกัน
แล้วมันช็อตกันคราวนี้เราติดเครื่องไว้ด้วยใช่ไหมนั่งกินข้าวกันอยู่นี่ แล้วแม่โคจอดอยู่นู่น ดีนะน้านบมองไปเห็นพอดี ไฟลุก วิ่งกันถ่ายไม่ทัน มัวตกใจวิ่งกันถือกระคุถือน้ำไป นั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นู่นแมคโครอยู่นู่น
ไฟลุกเลยไม่ใช่ว่าเห็นควันน่ะเองลุกขึ้นยืนปุ๊บเนี่ยพอลุกขึ้นยืนปุ๊บเนี่ยพอมองไปเนี่ยไฟลุกท่วมเลย
แล้วระยามได้คู่น้ำไปไหม
นี่เดี๋ยววางอยู่ตรงนี้หิ้วถังนี่เนี่ยน้ำเหลืออยู่ขนาดนี้หรอวะเนี่ย
อืม
ไม่พอครึ่งดีหรอกหน้าหิ้วไป
กระติกน้ำแข็งกระติกน้ำกิน
บอกไอ้เก่งนี่วิ่งเอาน้ำไปแล้วเลยบอกไอ้เก่งเฮ้ยวะมึงเอาน้ำวิ่งตามกูเลยเด้อวะวิ่งไปวิ่งอ้อมไปหาแม่โค
มองถังนู่นเจ๊ดาวก็ได้ยกกระติกไปเลยก็เลย
ตื่นหมด
วิ่งเอากระติกไปเลยตะกี้มองหาอันไหนทำอะไรไม่ถูกเลย
ดีเนาะไม่เหลือแต่ซากเหมือนเห็นเคยเห็นแต่ของเขาเนาะ
เหมือนใน
เสี้ยวถ้าอยู่ในราวสักนาทีเนี่ยเอาไฟไม่อยู่เลยนะรถอ่ะอุ้ยไฟลุกอย่าง
คนแกล้งกัน
นั่น
ถ้ามันใหม่ไฮดรอลิกได้นะมันก็
วายนี่สาดน้ำไปสองทีถึงมันอยู่ที่มันดับน่ะนี่สาดน้ำเข้าไป
คนแกล้งกันเนาะนั่นดู
แหมอย่างคัก
เกือบเข่าอ่อนกัน
วิ่งไปจนเห็นถังเนี่ยนี่วิ่งไปเลยเดี๋ยววิ่งมองดูแล้วไฟมันเนี่ยเองยืนอยู่ตรงนี้เห็นเปลวไฟเลยนะ
ครับ
เปลวไฟลุกขึ้นโอ้โหอย่างสูง
พอตอนสาดน้ำอะไอ้สเก็ตมันร่วงลงข้างล่าง
นั่นเนี่ยนี่สาดน้ำเข้าไปเนี่ย นี่บอกอยู่วิ่งน้ำเหลืออยู่ครึ่งถังวิ่งไปบอกไอ้เก่งเฮ้ยมึงเอาถังตามวิ่งตามกูเลยเด้อเร็วๆเร็วๆบอกวิ่งไปพี่นพนำหน้านี่วิ่งตามพี่นพรีบ วิ่งเข้าไปหารถเนี่ย
สาเหตุที่รถแมคโครไฟลุกหน่อยเพราะอะไร
ผมก็เลยมาเอาน้ำ
มันเกิดจากอะไร
สาย
ใส่
ไฟมันช็อต
แค่นั้นนะ ติดเครื่องไว้ใช่ไหม
ติดเครื่องไว้สายไฟมันช็อตกัน
สายไฟมันช็อตกันไหม้หมดเลยใช่ไหม
ต่อเครื่องเสียงเนี่ยดาว
ไม่
อ๋อสายไฟเครื่องเสียง
เออ
สาเหตุที่ไฟลุกก็คือหนึ่งติดเครื่องแมคโครไว้แล้วสายไฟมันช็อตเหรอ
มันช็อต
เหมือน
มันร้อนมากเหรอหรือยังไง
ไฟมันช็อตไฟมันตันน้ำมันช็อต
สายเทปอีก
มันนี่หรือเปล่า
แล้วที่นี่มันต่อสายไฟไว้ มันนั่นออกแล้วที่นี่ เป็นเหมือนประกายไฟแหย่เข้าไปเป็นลวดอยู่อะมันไม่ตัดกิ๊บตัดกิ๊บไง
อย่างงี้
นั่นเนี่ย
ไฟตัน
อืม
น้ำมันช็อต
อะไรอีก
น่ะกลับกันอีกแล้ว
น็อตหลุด
น็อตหลุดอะไรอีก
<laughs>
เออ
ไฟเลยลุก ไฟมันตัน
เออ โชคดีไปเนาะ
นี่ดีนะแต่ว่า
ไม่งั้นเหลือ
อยู่ช้าอีกนิดนึง
แต่ซากได้ไปชั่งโลขายเนาะ
เรียบร้อยเลย
ได้ไปชั่งโลขาย
เอาไปไม่อยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
ถ้างานเลยถอดไปชั่งโลขายเลยเนาะเก่ง
โอ้ ตายเองกำลังหากระตังอยู่เนาะเก่งเนาะ
นี่แหละเป็นอุทาหรณ์ อุทาหรณ์สอนใจ
นี่ดีนะเองมาตั้งถ้าอยู่ทั้งที่มาจอดนนไม่รู้เลยเนี่ย
อย่าประมาท
ไม่รู้
เองอยู่เนี่ยเองก็วิ่งไปเนาะ
อย่า อย่าติดเครื่องไว้อย่าต่อสายไฟมั่วซั่วเนาะ
นี่ว่า มันอยู่ไกลเองนะไม่โครมาตั้งอยู่ไกลเองเนี่ย
ไม่งั้นมันจะเหลือแต่ซาก
ตัดออกหมดแล้ว
จังหวะ
สายไฟ
ตัดออกหมดแล้วเนาะ
สิ่งที่ไม่จำเป็น
ตัดทิ้งหมดเลย
อืม